ว้าปวดหูหอยเวน โอ้ย นี่อย่างครับว้าวอู้อุ้ยอุ้ยช่วย ได้คือยอดนักสู้ดอนกิโยเต้ หลับให้สบายนะ
Won't get away with this, Krauser.
Chapter 12 แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเกมเมอร์ติดเมียกับ Resident Evil 4 นะครับ ความเดิมตอนที่แล้วนะฮะก็คือ เรา นั้นเจอกับเขาเรียกว่าอะไรชื่ออะไรเคาเซอร์เนาะก็คือรู้สึกว่าจะเป็นอาจารย์ของลีออนแต่กลายเป็นว่าไปไปมาๆเคาเซอร์แหละคือคนที่จับแอชลีย์มาส่งที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ อย่างไร ไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วก็สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือนั่นแหละ ลุยส์ตายไปแล้ว โดนแทงข้างหลังนะครับน่าจะเป็นไปได้ว่าอาจจะตัดขั้วหัวใจไปเลยนะ ก็คือ น่าเสียดายอะตัวละครนี้ผม คือ ไอ วิดีโอเนี้ย ที่ผมอัดอยู่เนี่ย ผม จริงๆคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าผมแบ่ง part ไว้ใช่ไหมแต่ว่า อันเนี้ยเวลาผม record ผม record ต่อกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นอารมณ์มันยังค้างอยู่ เป็นข้อเสียของผมเหมือนกันเพราะว่าเวลาผมเล่นเกมอ่ะหรือว่าผมเวลาพยายามจะอินหรืออะไรพวกนี้ผมจะพยายาม immersive เข้าไปแล้ว ผมไม่ชอบเลยว่าเวลาที่ต้องเห็นตัวละครหลักๆอ่ะแม่งตาย มันไม่ใช่สิ่งที่ดีกับสุขภาพจิตใจสักเท่าไหร่ นะครับ ลีออนฉันจะพูดแค่ครั้งเดียวนะตั้งใจฟังด้วยพวกมันจับตัวเพื่อนของนายไปที่หอนาฬิกา ถ้านายรีบเนี่ยอาจจะช่วยเธอได้ก่อนที่เธอจะกลายร่าง โอ้ดูเหมือนเธอก็ไม่ได้ไร้ใจเหมือนใครๆเขาว่านี่ฉันควรจะขอบคุณใช่ไหม ไม่ต้องขอบคุณแต่ซื้อเพชรมาฝากแทนแล้วกัน โอเค แต่ผมก็เข้าใจได้นะว่าถ้าเกิดสมมติเกมไหนที่ทำให้รู้สึกเราผูกพันกับตัวละครน่ะแล้วเรารู้สึกว่าการเสียตัวละครนั้นไปมันเป็นอะไรที่ มันดีกับเรื่องเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะการตายของตัวละครจำเป็นที่จะต้องมีเหตุผลอันสมควรคุณผู้ชม โอเคนี่คู่ quest เสริมเนาะ เดี๋ยวผมค่อยพูดถึงเรื่องนั้นต่อแป๊บนึงขอซื้อของก่อน อ่ะไปฟาร์มมาระดับหนึ่งแล้วนะอัพเรดไนจนเต็มแล้ว นะครับอ่ะไปกันต่อเนาะ ช่วยแอชลีย์กัน ไม่รู้แอชลีย์เป็นไงบ้างสภาพตอนนี้นะ เป็นหอนาฬิกาจริงๆด้วย แล้วก็อ่ะอย่างที่ตอนนั้นเคยพูดไว้เนาะว่าเรื่องเกี่ยวกับ ผมไม่ชอบให้ตัวละครเอกตายใช่ไหมแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดสมมติเรารู้สึกอินเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องที่ทำให้ คือเขาทำดีอะถ้าเกิดสมมติเราอินแล้วรู้สึกเสียใจกับตัวละครเหล่านั้นไปด้วยอะเนาะแต่ว่าไอ้เรื่องการทำให้ตัวละครตายเนี่ยคือผู้กำกับก็ชอบอะไม่รู้เป็นไรคือแบบ ชีวิตมันง่ายไปได้ไงไม่รู้หรือว่าอะไรนะหนังมันแบบว่า smooth เกินไปอะผู้กำกับหลายคนจะไม่ค่อยชอบก็จะพยายามทำเรื่องแบบให้ตัวละครนั้นตายเพื่อให้เราเกิดอาการช็อกหรือ impact ขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ปัญหามันก็คือ การที่ทำให้ตัวละครเรารู้สึกรักและ impact ในการตายของมันเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่การตายแบบอยู่ดีๆจงใจตายครับผมเพราะว่าลักษณะของการหักมุมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อ่ะใช้คำนี้ก่อน หนังหักมุม ตัวละครหักมุมพล็อตหักมุมไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะเป็นเรื่องดีโดยเฉพาะการตายแบบหักมุมเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ อีหยังวะ มันไม่อินอ่ะ มันมีหลายคนที่พุ่มกับผมอยากจะใช้คำว่าแบบฝีมือไม่ถึงอ่ะในการที่คิดว่าการที่ตายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยหลอกคนดูรู้สึก impact อ่ะแต่จริงๆมันไม่ใช่มันทำให้หนังเสีย mood ไปเลยนะครับ แล้วคำถามคือแล้วการที่เราจะทำให้หนังมันหักมุมดีอ่ะอันนี้หักแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
คุณนี่เตอเก่งยิ่งกว่าหมาไล่งับยางรถยนต์อีกนะ คุณเคนเนดี แต่เกรงว่ากระผมนั้นขี้เกียจเล่นด้วยแล้ว เอามันไปถวายรากมะม่วงทีเด็กๆ
ฮะ โอเคอันนี้ไม่หักมุมนะ จะเรียกว่าไงดี สามนัดใช่ไหม ผมจะใช้เขาโอ้ไม่ไฟ ผมจะพูดว่าเวลาหักมุมอ่ะ มันจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะกลไกในการหักมุมก่อนก็คืออย่างน้อยเราต้องทำให้ตัวละครเหล่านั้นน่ะเป็นที่รักของเราก่อนนะแล้วก็ต้องให้ความรู้สึกของการเลี้ยงว่าตัวละครนี้อาจจะตายหรือไม่ตายก็ได้เป็นเวลานานไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆนึกจะตายก็ตายอะไรเงี้ยไม่มีปี่ไม่ขลุ่ยอย่างเงี้ยไอ้อันเนี้ยไม่ impact คุณผู้ชมแต่ถ้าเลี้ยงมาก่อน หนังที่ดีอ่ะในการจะหักมุมหรือไม่หักมุมอ่ะหรือจะทำให้คนรู้สึก Impact หรือไม่ Impact อ่ะมันขึ้นอยู่กับว่ามันต้องอยู่ในขอบเขตที่คนดูเดาได้นะอย่างอันเนี้ย ผมเดาได้ว่าแอชลีย์อ่ะมีโอกาสที่จะตาย แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจริงไหมอ่ะ อย่างเงี้ยมันทำให้หนังรู้สึกมีลุ้นแต่ถ้าเกิดแบบอยู่ดีๆเนี่ย อย่างหลุยส์เมื่อกี้โอเคไม่ทันได้มีปี่มีขลุ่ยเลยอยู่ดีตายเลยอ่ะมันเลย Impact ยังไม่เยอะมากนักถึงแม้ว่ามันจะปูตัวละครนี้ให้รู้สึกแบบเฮ้ย กำลังจะล้างบาปนะกำลังจะอะไรนะแต่ลุยส์เขามีเขาเรียกว่าอะไร มีกลไกเขาเรียกว่าผมจะใช้คำว่าอะไรดีวะ จริงๆลุยส์ก็มี point ของการที่อาจจะปักธงนิดหน่อยคือตรงที่ว่าตัวเองเป็นตัวร้ายอยากจะทำเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเพียงแต่ว่าผมรู้สึกมันตายเร็วไปอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหักมุมหรือไม่หักมุมนะรู้สึกเสียดายนะตัวละครนี้แต่ว่า มันสามารถเลี้ยงได้มากกว่านี้อีกอะ เรดนาย ปืนคู่ใจพี่อะไรน้องอ่ะประมาณนั้นแหละครับคือผมก็ไม่สามารถบอกได้เพราะผมก็ไม่ใช่ผู้กำกับ ที่แบบสามารถที่จะ เลี้ยงหนังให้มูดแบบนั้นได้แต่ว่าจากการวิเคราะห์อันนี้เป็นจากการวิจารณ์วิเคราะห์ผมเองแล้วก็ เฮ้ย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 วิพานวิจารณ์วิจารณ์วิพาน นะ โอเค นะวิจารณ์วิพากษ์ก็คือประมาณนั้นนะที่ผมสามารถจะวิเคราะห์ได้เนาะเราต้องทำให้หนังนั้นมีความหักมุมในแบบที่คนดูจะต้องพอเดาได้ครับ ถ้าคุณดูเดาไม่ได้เลยไม่มีประโยชน์ ประมาณนั้นแหละนะ เย้ยร้อน ไอ เขาเรียกชื่ออะไรนะไอคนนี้ผมจำชื่อไม่ได้อะ โอ้ย เจ็บคอไหมล่ะ เจ็บคอซ้ำไหมล่ะเตะไปโอ้ยโอ้โหเจ็บหลังเลย ประมาณนั้น บ่นเยอะแล้วมาลุยดีกว่า หมด3 นัดอยู่ ไม่ต้องเล็งเล็งเลยยิงเสีย2 3โอ้ย เฮ้ย โอ้โห แล้วกูต้องทำไงเนี่ยเดี๋ยว มันจะลงมาถึงตรงนี้ป่ะ โอ้ ไม่ทันดู มาแล้วนั่นไง กลบไส้ เรียบร้อยหนึ่งพัง ว้าวโอ้ย สองดอกโอ้ ไอ้ทางนี้มีทางไปได้ป่ะ อ๋อก็คือเปิดทางให้เราขึ้นมาง่ายๆนั่นเองเนาะ มีลูกเอ้ยมีหลายลูกมีหลายลูกเย้ยโอ้ยไฟก็มาไอ้บ้าก็มี อะไรไหม ลงก่อน โอ้มีหลายลูกเนาะ ระบบกลไกนี้มึงท่านได้แต่ใดมาฮะถามหน่อยเถอะ อีกลูกนึง สามนัดอยู่ไหมห้านัดอยู่โอเค ก็เปลืองกระสุนอยู่นะ เปลืองกระสุนอยู่นะ ไอ้คนสับวางสับขามันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ไม่ใช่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 ใช่ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ไปแล้วใช่ไหม ขึ้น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  อืด ไอ้คนสับอยู่ไหน โว้ แสดงว่าใกล้ถึงมากแล้ว โอ้มีกี่ลูกฮะมึงก็ เฮ้ย สับจริง สนุกแล้วนะมาสับเล่นมั่ง อันแน่ สับเล่นมั่ง โอ้มันมาพอดีว่ะโอ้โหถือว่าดวงดี อืมฮึ ขึ้นมาขึ้นมา แม่ขึ้นมาอย่างนี้ก็ยิ้มนี่ครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อาจารย์จ้า สุดยอด ไปแล้วเว้ย เอ้ย กลไกนี้ท่านได้แต่ใดมาอะไรดลใจของมึง โอ้ นาฬิกาไม่เคยบอกเวลา เอาละไม่มีอะไรเนาะป่ะ มานานแล้วช่วยแอชลี่ดีกว่าโอ้แต่ฟาร์มของ เป็นตายร้ายดีไงไม่รู้ โอ้ลิฟ คิดดีทำดี ใครมาอีกวะ อุ้ย โอ้ย โว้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 โทษโทษโทษโอ้ย3คนอยู่เยี่ยมโอ้ย โอ้ยโนคูโนคู โอ้กระโดดลงมาแหลมแล้วเนี่ยเราเนี่ย ชิบหายแล้ว ไม่ตายอีกเว้ย4 นัดหรือ รีบครับรีบครับ ช้านะ โอ้ย ถึงยังถึงทีเถอะถึงทีกูเหลงเมื่อยแล้วนะ ว้าปวดหูโอยเวน ไล่อยู่นั่นแหละ เดี๋ยว โอ้ก็ไปก็โอ๊ย ยังไม่ถึงอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เชี่ยเอ้ย พอยัง เฮ้ยโอ้โหกูไม่ทางขาดครับ โอ้ย อือหือ อืม โอ้ ไอตัวนี้โอ้ย ไอตัวนี้ต้องรีบจัดการ โอ้ร้านเฮียอยู่นี่ เออ ปืนมันแรงเว้ย โอ้โห เดี๋ยว เอ้ยปลิว เอ้าแอนหลังมาก็ปลิวดิครับ ไปอีกไหม ถึงยังเนี่ยไม่ถึงอีกเหรอ โอ้ย มาหน้าเข้าหน้าครับ ตกลงให้กูโดดไปที่อื่นได้ไหม เนี่ยง่ายๆแค่เนี้ยโดดไม่ได้เหรอวะ ขอบคุณ ยังมาอีกเหรอฮะ โอ้ มาไม่เท่าไหร่เอาโอ้เฮ้ยทำไมละลายกลายเป็น น้ำมันดิบอย่างเงี้ย โอ้โห เดี๋ยว โอ้ซะสูงเชียว ดีนะลมไม่โกรกเนี่ย อ่ะปา ทำไมต้องซ่อมหอนาฬิกาตรงนี้ด้วยผมไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็เออว่ะพอพูดอย่างนี้มานาฬิกาตรงนั้นมันมีผลอะไรครับชีวิตวะเนี่ย นั่นไงประตู เอ๊ะ อ๋อ เอ็นอุ้ย
Ashley.
แอชลีย์ยังมีสติอยู่ไหมวะเนี่ย พอได้อยู่แต่มึนๆละ มันกินน้ำเฉาก๊วยเข้าไปมากไปนี่วะ เดี๋ยวว่าไงหิว ช่วงนี้หิวคุณผู้ชมโอ้โหแม่งมาเป็นตับเลยวะ มีใครไหมเนี่ย สารเลวเอ้ย เอาละ ฮ่า เรามีสไนปี้มา 1 2ว้า ไม่รู้ตัว ไอ้ผมมันรู้ตัวมีหลบนะมีหลบนะ โอเคเปลืองไปหน่อยแต่ว่าได้อยู่ต่อไปก็ ได้โบนัส คิดถูกจริงๆที่ซื้อ sniper มา แต่ผมว่าน่าจะคิดผิดนะถ้าไปทางนี้ มันต้องพังเชื่อไหม มันต้องพัง นะ มังไหมถ้าวิ่งนี่พังแน่นอนพังไหม ไม่พังว่ะ ไม่พังว่ะ เดาผิดว่ะ เฮ้ยใครวะ เสียงใครอ่ะ ตอนนี้เป็นเฮียเขาอยู่นี่ป่ะ แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงผู้หญิงอ่ะ อุ้ย herb เหลือง อุ้ย herb เหลืองเพิ่มเลือด อดีงาม ปืนจะยิงดีขึ้นจาก 2.7 โอ้สุดยอด แรงแล้วครับคราวนี้ ยิงทีแล้วครับจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้วบอกให้ ไป
Ahí está.
หนึ่งนัด ไปยังโอ้โห มึงจะแรงอะไรขนาดนี้เอ้ยอย่างนี้แหละ อาวุธดีที่พี่ขอร้อง เอาละ เฮ้ย โดน เองโดนแล้วครับ ครบเครื่องไหม เอ็ดนายกูแรงมาก
กระผมนั้นได้นำส่งผู้หญิงคนนี้ อย่างที่สัญญาเอาไว้ ช่วยบอกท่านลอร์ดด้วยนะว่าข้ารับใช้ที่น่ารักรามอนคนนี้ยินดีเฉลี่ยอย่างยิ่ง
ไว้ว่างจะบอกให้แล้วกัน เฮ้ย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 แอชลีย์
ลีออน หวายหวายมาก็สายไม่อ่านไลน์กลุ่ม ถ้าลอร์ดเมตตาแจกวาร์ปให้แล้วทำไมคุณนั้นถึงยังไม่เข้าใจไอ้บุปการีมึงสิ้นไอ้หัวลูกชิ้นข้างอัน
ว้าผ้าอะไรมีแต่ลิงก์โฆษณา
ท้า
กูไม่รอให้มึงด่าจนจบหรอกเดี๋ยวติดเหลือง เจอเฮ้ย ใครมาดูดซ่วมแถวนี้วะ
ขอกระผมเชิญรับชมถึงพลังใหม่ที่อาจารย์กระผมมอบให้พลังดุจพระเจ้า พลังที่พร้อมจะรักษาให้ทุกคน ชุ่มคอ
ไม่ได้ต้องการไว้
นี่
เฮ้ย
ไม่อยากชุ่มคอซะหน่อยแล้วคุณลีออน ของเขาดีผมโปรโมทให้ฟรีไม่ต้องมีสคริปต์
เห็นหน้าก็รู้มึงไม่ใช่อินฟลูไม่ต้องมาหลอกกันเลย
โอ๊ย แม่ของเขาดีผมก็แค่บอกต่อนิดหน่อย
อ๋อเหรอถ้าจะอวดอ้างว่าของมันดีขนาดนั้นน่ะทำไมไม่เอาไปอาบซะเลยล่ะฮะ
ใช้ของผิดประเภทสมองคงไปหมดแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกระผมสาธิตวิธีดื่มให้
โอ้
เข้าใจลึกซึ้งแล้วสินะ ไม่ว่าจะเต้นหรือจะตายความชุ่มคอจะอยู่กับเจ้าตลอดไป
อุ้ยเจอเล็ดนายสบายกูไหม พูดเยอะไปแล้วรามอน แม่งเลยอยู่นิ่งดิวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหต้องเติมเลือดละ เฮ้ยเต็มว่านี่นะ นี่ โอ้ย โอ้ยผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม น้ำกรดดำแม่งโอ้โห ผมว่าผมจะตายวะ ไม่ได้วะ เอาวะโอ้ยโอ้โหกูเพิ่งเติมมาโอ้โห เวน เดี๋ยวนะ โอ้มีทางลงอยู่นี่นี่ว่ะ โอ้ย เชี่ย โอ้ยไม่ไหวละ โอ้ไม่มี herb ด้วยชิบหายละสเปรย์ก็ได้วะ ผมไม่ทันเล่นเลยแม่งเอ้ย อยู่ไหนอะ เชี่ยไม่โดน โอ้ โดนอะไรอีกอะ เอ้ย นี่นะ โอ้ โว้โว้โว้ดี เออ กระสุนมีวันหมดไหม โอ้ หลบครับหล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 บ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชี้โอ้โห มึงพยศเกินไปแล้วนะไอ้ลามอน ใช่ไหมเรมอน เฮ้ยม็อบ เสียจังหวะหมดเลย ไม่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  นี่นะสกัดสกัดกันนี่ โว้เอาคืนตูม ไม่ได้ผลว่ะ อยู่ไหนเนี่ยเอ้ย โห ขอยาหน่อย โอ้ ผมจะมียาไปทำไมวะเนี่ยในเมื่อมีแล้วก็โดน อ่ะเคี้ยวแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอ้โอ้โอ้ย เอาล่วงเอาสวยสิครับเอาแบ่งลงล่วงบน โมนโว้ย ขอต่อยหน่อยเออไม่ทันเว้ย จะฆ่าแก เอ้ยม็อบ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  นี่อุ้ยจะกุศาโดนหน้าอีกโอ้โห ไอ้ซีอิ๊วดำ โอ้ย โอ้ เอ้ยผิดปืน ใหญ่ เอ้ยโดนอีกแล้วไอ้ ไม่ต้องตายไม่เอาไม่อยากตายไม่อยากตายนี่อย่างว้าวอู้อุ้ยอุ้ยเออนี่ นัวนัวสี่นัดมา เจ็บสินะ กูก็เจ็บเหมือนกัน ไหน โอ้โห เอา happy เลยครับขอสักหน่อยแล้วครับสักดอกไม่เสียบ
ความชุ่มคอมันหายไป ตลอดสัตว์โลก
จบ ร่างอัปลักษณ์ปะ อย่างน้อยก็ฆ่าลาโมนได้ละ และแอชลีย์โดนพาไปไหนวะเนี่ย ไอทหารรับจ้างคนนั้นไปแล้วเนี่ย
No time to lose.
ต้องรีบไปแล้วไม่มีเวลาเสีย ไป ฮึบ แล้วก็ลงลิฟต์ครับ ปืนดีนะ แต่ฝีมือไม่ดีอย่างที่เขาว่าต่อให้คุณจะมีปืนที่เทพที่สุดในโลกแต่ถ้าคุณยิงไม่โดนมันก็ไร้ค่า เคาเซอร์ จะพาเธอไปไหนเนี่ย คอยดูเถอะมึง เดี๋ยวกูจะตามไปสุดล่าฟ้าเขียวเลย โอ้ เอาละเราต้องรีบหาทางไป เรื่องราวมันไปถึงไหนกันแน่วะเนี่ยผมยังงงเลยเนี่ยคืออย่างตอนเนี้ยเรื่องราวของมันก็คือ ผมจะใช้คำว่าดีวะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องณตอนนี้มันจะดำเนินไปทางไหนเพราะว่า ตอนแรกผมนึกว่าแอชลีย์จะอยู่ที่นี่แล้วไม่มีเคาเซอร์มาเกี่ยวข้องเพราะว่าจาก trailer อะไรพวกนี้ไม่เคยมีตัวละครเคาเซอร์โผล่มาเลยใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเรื่องมันเดายากกว่าเดิมแล้ว ถ้าเกิดสมมติมันพากลับไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ตามไม่ทันนะดิ แล้วคำถามคือมันเอาแอชลีย์มากรอกน้ำ สต๊อปน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่ทำไมวะ น้ำซีอิ๊วดำเนี่ย Gunpowder magnum ammo ขอบคุณมี2นัดว่ะ ก็ยังดีวะฮะ อย่างน้อยยังดี Red Nine ผมอัพมาเต็มก็ยิงดีหน่อยลูกกระจอกน่าจะกำจัดง่ายขึ้น
Won't have to swim after all.
เยี่ยมเลย ไม่อยากว่ายน้ำอ่ะ มีลำหนึ่งพอดี เอาละ เอาละ มีคนเตรียมเรือไว้ให้หรือไงดีจังเว้ยถ้าเป็นเคาน์เซอร์จริงๆแล้วควรจะเอาเรือไปผูกไว้ที่อื่นเนาะ หรือไม่ก็กุญแจไปซ่อนไว้มีไหมกุญแจ ไม่มีวะเซ็งเอ
ไปชมทะเลโดยไม่มีสาวได้ยังไง
โอ้โห แม่ทูลหัว มาตอนยามยากทุกทีเลย จบไปก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าน่าจะมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเอดา วองแน่นอนนะขอบคุณมากครับผมที่รับชมในวันนี้นะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับช่องเกมเมอร์ติดเมียและ Resident Evil 4 นะครับ สวัสดีครับ